กลับครับนั่งสปีดโบ๊ทกลับครับที่ ท่าเรือ หน้าบ้านครับ มาพร้อมกับเรือครับสปีดโบ๊ทครับสปีดโบ๊ทพร้อมครับ นักท่องเที่ยวครับต่างประเทศครับรวมทั้งไทยครับ พร้อมครับ15 นาทีครับจาก หาดหน้าบ้านไปถึง แหลมบาลีไฮพัทยาครับพร้อมครับ เยอะมากครับ นี่ก็นั่งเรือสปีดโบ๊ทมาถึงที่แหลมบาลีไฮเป็นที่เรียบร้อยครับ แต่ยังไม่ได้จอดเทียบท่าครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นฝั่งมาที่โป๊ะเรือเรียบร้อยแล้วครับ อ้าวกลับเข้ามาสู่ที่แหลมบาลีไฮ พัทยาอีกครั้งแล้วครับคุ้มค่ามากครับกับการเที่ยวเกาะล้านในวันนี้ครับ วันนี้เวลาก็ประมาณ3 โมงบ่าย 3:20ครับ